ไปดูการเปลี่ยนแปลงของหน่วยงานราชการบ้างนะคะคุณผู้ชมล่าสุดกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดใช้งาน e-Accountant Plus ระบบผู้ทำบัญชีเวอร์ชั่นใหม่เชื่อมข้อมูลเรียลไทม์หลายหน่วยงานเพิ่มความโปร่งใสทางธุรกิจสกัดธุรกิจสีเทาค่ะคุณพูนพงษ์ นัยนาภากรอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เดินหน้าเปิดใช้งานระบบงานผู้ทำบัญชี e-Accountant Plus อย่างเป็นทางการโดยเป็นระบบเวอร์ชั่นใหม่ที่พัฒนาบนเทคโนโลยีดิจิทัลและเชื่อมโยงข้อมูลกับสภาวิชาชีพบัญชีแบบเรียลไทม์รวมถึงเชื่อมต่อกับกรมการปกครองและระบบภายในของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเช่นระบบจดทะเบียนนิติบุคคลและระบบนำส่งงบการเงินซึ่งการเชื่อมข้อมูลดังกล่าวจะช่วยให้ข้อมูลผู้ทำบัญชีและนิติบุคคลมีความถูกต้องเป็นปัจจุบันลดความซ้ำซ้อนและลดความคลาดเคลื่อนจากการกรอกข้อมูลโดยระบบ e-Accountant Plus ได้เพิ่มฟังก์ชันสำคัญอาทิระบบทดสอบความรู้เพื่อยกระดับมาตรฐานวิชาชีพการบริหารจัดการข้อมูลร่วมกันระหว่างหน่วยงานการกำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลและบริการค้นหาตรวจสอบข้อมูลผู้ทำบัญชีเพื่อให้ภาคธุรกิจสามารถตรวจสอบคุณสมบัติผู้ทำบัญชีได้ตามกฎหมายขณะที่ปัจจุบันมีนิติบุคคลที่ต้องจัดทำบัญชีภายใต้พระราชบัญญัติการบัญชี พ.ศ. 2543 จำนวนกว่า 9.67 แสนรายข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ขณะที่มีผู้ทำบัญชีคงอยู่ทั่วประเทศ 81,240 คนข้อมูลณวันที่ 15 มกราคม 2569 โดยกรมเห็นว่าฐานข้อมูลจากระบบ e-Accountant Plus จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลผู้ทำบัญชีให้เหมาะสมมากขึ้นทั้งนี้นะคะระบบ e-Accountant Plus เปิดใช้งานตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 พร้อมกับการมีผลบังคับใช้ของประกาศกรมเรื่องกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขของการเป็นผู้ทำบัญชี พ.ศ. 2568 โดยข้อมูลล่าสุดณวันที่ 15 มกราคม 2569 มีผู้ทำบัญชีเข้าสู่ระบบแล้ว 45,527 คนและมีผู้เข้าเยี่ยมชมระบบรวม 169,181 ครั้งนอกจากนี้ยังร่วมกับหน่วยงานด้านบัญชี 8 แห่งประกาศความร่วมมือเพื่อป้องกันและสกัดกั้นธุรกิจที่หลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนกฎหมายไม่รับจดทะเบียนไม่รับทำบัญชีและไม่สนับสนุนทุนเทาเพื่อลดปัญหาการใช้นอมินีบัญชีม้าและการจดทะเบียนนิติบุคคลอำพรางให้ชาวต่างชาติซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและภาพลักษณ์การค้าและการลงทุนของประเทศค่ะ